กินข้าวทอไข่เป็ดให้เจ้าหน้าใหญ่ กินข้าวทอไข่ไก่ให้เจ้าตุ้ยเจ้าพี ให้เจ้าพีคือบักฟัก ให้เจ้าหนักคือบักแตง ให้เจ้ามีฤทธิ์แฮงผาบมารพันให้ อายุวัณโณสุขังพลัง มั่นยืนมั่นยืน
คำผูกแขนเด็กน้อยหรือว่าแอน้อยว่าดังนี้ สาธุ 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 ผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่ ฝ้ายดอกต่างคำ ฝ้ายขาวต่างแก้ว แม่ผูกแล้วให้อีหล่าใหญ่อีหล่าสูง ใหญ่เพียงลุงสูงเพียงป้า ให้เจ้าคมดังผ้า ให้เจ้ากล้าดังหิน ให้เจ้ามีสติปัญญาล้ำเลิศประเสริฐกว่าคนทั้งหลาย กินข้าวเจ้าอย่าได้อม กินนมเจ้าอย่าได้ฮาก ข้าวตกปากเจ้าอย่าได้คาย กินข้าวทอไข่เป็ดให้เจ้าหน้าใหญ่ กินข้าวทอไข่ไก่ให้เจ้าตุ้ยเจ้าพี ให้เจ้าพีคือบักฟัก ให้เจ้าหนักคือบักแตง ให้เจ้ามีฤทธิ์แฮงผาบมารผ่านฮ้าย อายุวัณโณสุขังพลัง มั่นยืนมั่นยืนเด้ออีหล่า
กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนกลับมาพบมาพ้อกับ Chansouk สาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิม แล้วมื้อนี้ Chansouk เองก็มีคำผูกคอต่อแขน หรือว่าคำอวยไซให้พรสำหรับเด็กน้อย หรือว่าแอน้อยนำเอามาต้อนมาฝากนำเอามาเล่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้หาฟังคือเก่าคือเดิม สิมาว่าจังซี่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นคำอวยไซให้พรก็ดี หรือว่าบาสีสู่ขวัญหรือว่าสูตรขวัญหรือว่าคำสมบัติสมมาพ่อแม่ สมบัติสมมาผัว หรือว่าคำอวยไซให้พรในงานต่างๆ เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าสำคัญพี่น้อง เป็นความสุขทางใจ เป็นแฮงใจ เป็นแรงบันดาลใจ เมื่อคนเฮาอยากทำลาบาสีสู่ขวัญหรือว่าได้รับหรือว่าได้รับพรอันม่วนแล้ว จะเฮ็ดให้โตของเฮาเองนั้นก็ดีใจ ขวัญของเฮาเองก็ดีใจเนาะว่าเฮาได้รับพรอันม่วนหรือว่ามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีญาติวงศามาผูกคอต่อแขนหรือว่ามาอวยไซให้พรให้เฮ็ดให้โตของเฮาเองก็ดีใจ ขวัญขวัญของเฮาเองก็ดีใจเนาะเฮ็ดให้คนเฮานั้นมีเหือมีแฮงมีกำลังวังชามีอ่ามีเหือมีแฮงอยากทำมาหาอยู่หากินเพิ่นเอิ้นว่าเป็นขวัญกำลังใจเป็นแฮงใจเป็นแรงบันดาลใจ ขี้ฮ้ายก็เกิดเป็นดี เพิ่นว่าซั่นซะพี่น้อง และทุกคนก็มาเตรียมจดคำผูกคอต่อแขนหรือว่าคำอวยไซให้พรสำหรับเด็กน้อยหรือว่าแอน้อยนั่นเอง แล้วทุกคนก็มาเตรียมจด แต่ว่าถ้าผู้ใดนั้นจดบ่ทันแล้วก็มีความยุ่งยากในการเว้าการว่าว่าซั่นซะเนาะ Chansouk เองก็มีปึ้มเนาะนี่แม่นปึ้มอ่านี่แม่นปึ้มอวยพรต่างๆ และอยู่ในปึ้มนี่ก็จะง่ายและสะดวกสบายสำหรับคนที่ว่าเฮียนเว้าใหม่เฮียนว่าใหม่ อยู่ในปึ้มนี่มีทั้งบทสมบัติสมมาพ่อแม่ บทสมบัติสมมาผัว ผูกคอต่อแขนผู้เฒ่าผู้แก่เล็กๆน้อยๆอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีหมดในหัวเดียวเนาะ ถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถทักหา Chansouk ได้โดยตรงทางข้อความเพจ หรือว่าจะทักหา Chansouk ได้ทางเบอร์ไลน์ที่ว่าขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะอ่าอยู่ในปึ้มนี่มีมีหลายบททุกคนก็สามารถไปเลือกนำใช้ได้เนาะ ถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถทักหา Chansouk ได้โดยตรงทางข้อความเพจเนาะ และเดี๋ยวเรามาฟังคำผูกข้อต่อแขนหรือว่าคำอวยไซให้พรสำหรับเด็กน้อยหรือว่าแอน้อยว่าดังนี้คำนำหน้านี่แล้วแต่ว่าผู้ใดจะสะดวกสบายใส่เนาะเฮาจะใส่ว่าสาธุสาธุสาธุหันสามเทื่อหรือจะใส่ว่าให้กวดหนีดีกวดเข้าก็ได้เช่นเดียวกันเนาะถ้ามักตามปึ้มก็ท่องไปตามปึ้มได้เลย สาธุสาธุสาธุผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่ให้ลูกมีอายุมั่นยืนห้อยเอ็ดพันวษาให้ลูกเลี้ยงง่ายใหญ่ไวใหญ่เพียงลุงสูงเพียงพอเพียงแม่ให้ลูกได้อยู่เฒ่าอยู่แก่คือพระโพพระให้จงมีอายุวันโนสุขังพลังมั่นยืนมั่นยืนเด้อลูกหลาอีหล่าเฮาก็ใส่ว่าไปเนาะแล้วเฮาก็เป่ามนต์เป่าพรเป่าคาถาเป่าพรอันประเสริฐนั้นเข้าไปในมือในแขนของลูกหลานเฮาลูกหลานของเฮาก็จะเป็นคนคำฮู้ของพ่อของแม่เลี้ยงง่ายใหญ่ไวนั่นเอง แล้วก็มาฟังบทที่สองบทที่สองคำผูกคอต่อแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าแอน้อยว่าดังนี้สาธุสาธุสาธุผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่ฝ่ายดอกต่างคำฝ่ายขาวต่างแก้วแม่ผูกแล้วให้อีลาบักล่าใหญ่สูงใหญ่เพียงลุงสูงเพียงป้าให้เจ้าคมดังผ้าให้เจ้ากล้าดังหินให้เจ้ามีสติปัญญาล้ำเลิศประเสริฐกว่าคนทั้งหลายกินข้าวเจ้าอย่าได้อมกินนมเจ้าอย่าได้หากข้าวตกปากเจ้าอย่าได้คายกินข้าวทอไข่เป็ดให้เจ้าหน้าใหญ่กินข้าวทอไข่ไก่ให้เจ้าตุ้ยเจ้าพีให้เจ้าพีคือบักฟักให้เจ้าหนักคือบักแตงให้เจ้ามีฤทธิ์แฮงผาบมารพันให้อายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนได้ลูกลาอีลาบักลาเฮาก็ใส่ว่าไปแล้วเฮาก็เป่ามนต์เป่าพรเป่าคาถาเป่าพรอันประเสริฐนั้นเข้าไปในมือในแขนของลูกหลานเฮาลูกหลานของเฮาก็จะเป็นคนคำฮู้ของพ่อของแม่เลี้ยงง่ายใหญ่สูงดีนักแลเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเพราะฉะนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่เอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงอย่าลืมสรรหาอย่าลืมซอกหาบ่ว่าจะเป็นในปึ้มของ Chansouk ก็ดีหรือว่าเฮาจะได้นำมาจากสถานที่อื่นก็ดีและเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกันคำเว้าคำว่าที่ว่าเป็นมงคลเมื่อนำเข้ามาอยู่ในเฮือนในศาลเมื่อนำเอามาผูกคอต่อแขนให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานของเฮาแล้วก็จะได้เกิดความเป็นสิริมงคลตามมานั่นเอง Chansouk เองหวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความสุขและเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องป้องปายบ่หลายก็น้อยถ้าท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันไปคนที่ท่านฮักได้รับเบิ่งรับชมนำสำหรับมื้อนี้ Chansouk ขอลาไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่ในเทื่อหน้าสำหรับเทื่อนี้สำบายดี
ขอขอบใจหลาย ๆ ที่ติดตามรับเบิ่งรับชม